สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าพบกับไอ้กบนักปั้นนะจ๊ะคุณแม่จ้า พบกับดิฉันเหมือนเดิมนะจ๊ะคุณแม่จ้า วันนี้ดิฉันจะมาเล่นเกมสาวทำสาวทำให้ทุกคนดูนะจ๊ะท่านผู้ชมมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ้ามาลุ้นกันนะจ๊ะว่าฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้าวันนี้มีทุนอยู่ที่754 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ มาเบ็ดสัก5 บาทก่อนดีสัวอันนี้กลัวสัวพะนะริ้นพันกันขออภัยด้วยจ้ะมา auto สัก50 auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋า โอ้โหมา ลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะมาหมุนฟรี10 รอบฟรีเกมมาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาเลยจ้ะชนะในการหมุนฟรี10 รอบนะจ๊ะแม่มา ลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหรอบแรกไม่ถึง1 นาทีแตกไปแล้วช่ำฟรีเกมไปแล้วมา ต้องแตกเยอะๆแล้วแหละต้องฟรีเกมขนาดนี้ต้องแตกเยอะๆแล้วแหละคุณพี่จ๋านี่ว่า ขอแตกเยอะๆช่ำๆนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาจ้ะคุณแม่จ๋า มา เงินรางวัลก้อนโตมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า โอ้โหได้780 บาทสุดปังไปเลยจ้ะกับเงินรางวัลก้อนโตของดิฉันนะจ๊ะคุณแม่จ๋าโอ้โหเสียงเริ่มไม่มีแล้วโอ้โห400มาแล้วจ้ะโอ้โหแป๊บนึงเสียงไม่มีโอ้โห แม่ขออภัยด้วยเสียงไม่มีวันนี้เสียงไม่มานะจ๊ะคุณแม่จ๋าโอ้โหเสียง ว้าย ตายแล้วเสียงไม่มีค่ะคุณแม่จ๋าขออภัยด้วยแต่เงินรางวัลก้อนโตแตกให้ไปขาย ไปซื้อยานะจ๊ะแม่ให้มันเสียงกลับมาขอบคุณจริงๆจากสาวดำได้ 26 บาทไปซื้อยานะจ๊ะสาวทำบอกไว้ขอบคุณมากๆจ้ะ จะไปซื้อยาอะไรโอ้โหวันนี้เสียงไม่ดีเลยจ้ะคุณแม่จ๋าขอเอาไปทุกคนด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันต่อนะจ๊ะกับรอบสุดท้ายกับคูณ20มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหได้ 1,000 นะจ๊ะไหม 1,222 บาทเลขสวยเหลือเกินนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีก40รอบสุดท้ายนะจ๊ะคุณแม่จ๋าวันนี้เสียงไม่มาเลยวันนี้เสียงแหบมากๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ไอ้กบมีเฟซแล้วจ้าคุณแม่จ๋าไอ้กบมีเฟซแล้วนะอย่าลืมเป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะแม่เป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะคุณแม่มาฟรีเกมโอ้โหไม่มา เป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะพิมพ์ว่าไอ้กบนักปั่นนะจ๊ะโปรไฟล์เหมือน รูป YouTube เลยจ้ะเหมือนโปรไฟล์ YouTube เลยจ้ะเป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะเพราะจะมีกิจกรรมดีๆ แจกเครดิตฟรี ใครที่รอเครดิตฟรีจากไอ้กบนะจ๊ะเจอกันเลยจ้ะเจอกันเลยนะจ๊ะเจอกันเลยนะจ๊ะเครดิตฟรีนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเครดิตฟรีนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า อย่าลืมมาสนุกกับไอ้กบนักปั่น กันเยอะๆนะคะคุณแม่จ๋า แจกจริงแน่นอนจ้ะคุณแม่จ๋าติดตามได้ใน Facebook ไอ้กบนักปั่นเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มา ลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ก็ฝากทุกคนนะจ๊ะคุณแม่จ๋า กดดูวิดีโอให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าช่วงนี้คนดูน้อยเหลือเกินนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ไม่เป็นไรเราก็จะดูเหมือนเดิมนะ เราก็จะลงคลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ว่าไม่ได้นะก็จะลงคลิปเหมือนเดิมค่ะ เพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เข้าใจเลยป่ะ โอ้โห6 ฟรีเกมเถอะถ้าจะ ใหญ่ขนาดกว้างขนาดเนี้ยมาโอ้โหแต่มีแต่สาวทำขออีกสักรอบหนึ่งฟรีเกมมา โอ้โหมาจริงๆจ้ะคุณพี่จ้ะฟรีเกมมาจริงๆจ้ะสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ หมุนฟรี10 รอบ หมุนฟรี10 รอบนะจ๊ะคุณพี่จ้ะ หมุนฟรี10 รอบไปเลยจ้ะมา สาวทำก็คือใจดีกับเราเหลือเกินนะจ๊ะคุณแม่จ้า มา คูณ6ไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า คูณ6ไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา มาจากคุณแม่จ้ะมาจากคุณแม่จ้ะมา440มา48 บาทมาคูณ14แล้วมาเงินรางวัลก้อนโตไอ้กบแตกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้า มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหได้588 บาทสดๆไปเลยจ้ะคุณพี่ โอ้โห วันนี้ไอ้กบเสียงไม่มาเลยเสียงหายไปเลยจ้ะมารอบสุดท้ายกับคูณ16มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่โอ้โห เงินรางวัลรวมไว้จ้ะโอ้โห ได้671 บาทก็คือได้อยู่นะจ๊ะคุณแม่จ้ามาอีก15 รอบจากคุณแม่จ้ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเยอะแตกช่ำแตกปังขนาดไหนนะจ๊ะสาวถามมาแล้วจ้ะมา21 บาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะคลิปนี้นะจ๊ะก็สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ไม่แนะนำให้ทำตามจริงๆจ้าแต่คนไหนที่มากกว่า20 ปีแล้วอยากเล่นตามเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะแม่ไอ้กบ ทิ้งลิงก์นะจ๊ะใต้คอมเมนต์ทุกคลิปเลยจ้ะ ให้ทุกคนได้เล่นกันนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะทุนน้อยทุนเยอะเล่นได้เหมือนเดิมนะจ๊ะแม่วันนี้ทุนฉันเยอะนิดนึง700 กว่าบาทเนาะแต่บางคลิปฉันไม่ถึง100ก็มีก็แตกเหมือนกันนะจ๊ะคุณแม่จ๋าว่าไม่ได้นะ ถ้าคนไหนสนใจเล่นก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ไม่ได้ขายของนะเขาไม่ได้อันนั้นด้วย เขาไม่ได้แบบสปอนเซอร์ด้วยแต่เราก็แบบ ช่วยเขาอ่ะ พอเราได้เงินจากเขาเยอะไงเข้าใจปะ มันเป็นเว็บจากแบบต่างประเทศมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เราเอาสัก10 auto 10 bet สัก30 auto ดีกว่าเนาะ มาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันต่ออีกสักรอบสองรอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋า นะถ้าคนสนใจอยากเล่นก็นั้นได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋านี่จะแจกอัน เครดิตนะลองดู ถ้าได้แบบ 3,000 คือนี่จะแจกเลย นี่พร้อมแจก เครดิตฟรีแบบฉ่ำๆให้ทุกคนได้เล่นกันนะจ๊ะให้ทุกคนได้สมัครกันเลยนะจ๊ะถ้าใครที่ติดตามไอ้กบก็ รอได้เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าดิฉันจะแจกเครดิตฟรีนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ตอนนี้ได้150 บาทแล้วนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาขอแตกอีกค่ะขอแตกแบบย้ำๆช่ำๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นก็จะโอ้โห 2,000 กว่าบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า100 กว่าบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าโอ้โหสุดปังจริงๆจ้ะเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหได้2,847 บาทสุดจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าอีก25รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ้า โอ้โหมาแตกอีกไหมโอ้โห free game มาแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า free game มาแล้วจ้ะคุณพี่จ๋าแต่เงินรางวัลก้อนโตแตกก่อนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่การเสียเวลาฉันอยากเล่น free game ฉันเอาเลยจ้ะเงินรางวัลก็โตฉันได้เกือบพันนะแม่933 บาทแต่ได้ free game ก่อนจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าหมดฟรี10รอบจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้โหแตก 6,000 แล้วจ้ะ ต้องแจก free game แล้วแหละนี่แจกเลยนี่แจกสัก10คนหรือแบบ20คนดีกว่า คนน่าจะได้เยอะนะ เพราะผู้ติดตามเราเพิ่ง60กว่าคนเอง ว่าไปอะจ๊ะคุณแม่ มา ลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้าลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ามา ลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้า เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะจ๊ะคุณวิจ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โห ได้1,385 บาทสุดๆไปเลยจ้ะแม่มารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่แตกช้ำแตกปังหรือเปล่านะจ๊ะมาลุ้นกันสิว่าโอ้โหคูณ20ไปเลยจ้ะแม่มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะแม่ มา ลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา หมุนเร็วๆไปเลยจ้ะแม่แตกแบบช้ำๆปังๆกับอีก19รอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาแตกอีกแล้วจ้ะมา แตกอีกแล้วจ้ะโอ้โหสุดๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า แตกอีกแล้วจ้ะ โอ้โห10,000ต้องแตกแล้วแหละ10,000ต้องแตกแล้วแหละ10,000ต้องแตกแล้วแหละไอ้กบวะ10,000ต้องแตกแล้วโอ้โห10,000แตกจริงๆแหละไอ้กบวะ10,000แตกละ10,000แตกจริงๆจ้ะคุณพี่จ้า สุดๆไปเล ยสุดๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ้าเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะคุณพี่จ้า สุดๆไปเลยโอ้โหได้ 2,158 บาท สุดๆไปเลยจ้ะมา14 รอบมาขอ 1,500 ได้ปะ15,000ได้ปะขอไปอะ มาแต่กันต่อนะจ๊ะแม่อีกโอ้โหฟรีเกม12 รอบมา โอ้ มาเลยจ้ะคุณแม่จ้ะสุดๆไปเลย สุดๆกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ สุดๆกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้โหได้422 บาทนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มาลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าว่าฉันจะ แตกอีกเท่าไหร่นะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยจ้า มาจ้ะ มาจ้ะคุณพี่จ๋ามาจ้ะคุณพี่จ๋า โอ้โหแตกแบบฉ่ำเหลือเกินนะจ๊ะคูณ20แตกแบบฉ่ำจริงๆนะจ๊ะแม่คูณ22แล้วแตกอีกจ้ะ แตกอีกจ้ะโอ้โหเกือบฟรีเกมอีกโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะได้ 1,102 บาทนะจ๊ะแม่มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จะมาลุ้นกันเลยจ้ะได้ 1,580 บาทจ้ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันอีก11รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มาจ้ะคุณพี่จ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะโอ้โหแตกแบบช่ำจริงๆจ้ะมา แตกอีกไหมแตกอีกหรือเปล่ามาคูณมาอีก8รอบมาอีก8รอบมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  มา โอ้โหมา สุดๆไปเลยจ้ะแม่ ทุน756 บาทนะ แตกไปแล้ว 12,060 บาทจุด25 สตางค์อ่ะคุณแม่ โคตรตังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า สุดจริงๆนะนี่ว่าสุดสุดๆเลยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กบด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า คลิปนี้ไอ้กบลาไปก่อนนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไอ้กบไม่มีเสียงนิดนึงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้เล่นเกมอะไรก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะวันนี้พูดเลยนะว่าไป add เฟซไอ้กบเลยเพราะว่าจะมี เกมสนุกสนุกฟรี มีกิจกรรมสนุกสนุกแจก เครดิตฟรีให้ทุกคนดูนะให้ทุกคนดูอะไรทุกคนเอาเลยค่ะ นะจ๊ะไปติดตามกันได้จ้ะบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีค่ะ